เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tannyrko นะครับผม ในวันนี้ครับผมเราจะมาเล่นเกมที่เป็นเกมที่ค่อนข้างอินดี้นะครับผมผมไปเจอมาในเพจเกมถูกบอกต่อ วี สอง นะผมเป็นเกมที่มีชื่อว่า Do Not Buy This Game นะผมเหมือนเป็น demo ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า อย่าซื้อเลยเกมเนี้ยเออ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรเหมือนกันนะผมแล้วเข้าเข้าเกมมาก็มาคืนหน้านี้เลย คือแบบไม่มีอะไรเลย เนี่ยแล้วเราก็สามารถเดินได้เลย เหมือนแบบเหมือนเกมยังสร้างไม่เสร็จอะไรประมาณเนี้ยเออเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูหน่อยว่าเขามีอะไรรอเราหรือเปล่า เป็นผีป่ะวะมันคือเกมอะไรวะเนี่ย
Uh, hello?
เฮ้ยหวัดดี
Is that, is that a player
มี
walking around the hall?
มีผู้เล่นเดินอยู่ที่ฮอเหรอใครพูดกับกูวะเขาคือใครอะเกมอะไรวะเนี่ยแม่งมันผีแห่ปะวะ
Hey, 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 you.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึง อะ
How'd you get in here?
เข้ามาใน นี้ได้ไง
And also, would you mind just going away? There is nothing interesting for you to find up ahead.
ไป มันบอกให้เราออกไปได้ไหมไม่มีอะไรสนใจข้างหน้าหรอกผีปะวะโดนหลอกปะเนี่ยกูเล่นเกมอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย Do not buy this game <laughs> อย่าซื้อเกมนี้เล่นนะ
Oh, no, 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 no. Do not go towards that button, please.
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ อย่าเดินไปหาปุ่มนั้น
Thank you. Thank, I'm, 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 I'm good now.
โอเคโอเคผมโอเคแล้ว
No, no, what, what are you, what are you doing? Stay away.
คือถ้าเราเดินเข้าไปใกล้มันจะโมโหเว้ยทำไมอ่ะมึงคือผู้ผู้พัฒนาเกมใช่ไหมทำไมกูจะเล่นเกมมึงอ่ะกูจะกดปุ่มเกมอะไรวะเนี่ย
I'm not sure who you are, but I just can't allow you to push that
ไม่ แน่ใจนะ ว่าคือใครอ่ะ
button. You will,
แต่
you will regret it.
ไม่อยาก
And even if you won't, I know I definitely will. So, so stay back.
เหมือนเขาบอกว่าให้เราถอยไปห่างๆปุ่มนั้นเขาไม่รู้ว่าเราเป็นใครแต่เขาแบบเขาไม่อยากให้เรากดปุ่มนั้นนะผมกดไปแล้วจะเสียใจ <laughs> มันมีอะไรขอกดหน่อยนิดเดียวน่าเป็นผีหลอกกูปะวะเกมอะไรวะเนี่ยผมกลัววะแล้วเสียง ดัก
You are as stubborn as they come, aren't you? I'm using up all my teleports on you.
ดื้อเหลือเกินนะ
<laughs> No, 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 you didn't really, you didn't hear that.
teleport แม่งให้
<laughs> I have an unlimited supply of two, I mean, two of tel- teleports.
เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าเราดื้อมากนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาจะ teleport เราไปแบบ unlimited เลย ทำไมขอกดหน่อยไม่ได้เหรอ
There's no need to test me. I assure you, I have more than
อย่ามาท้าผมนะ
one teleport. You know, when they say, hey, who's got a lot of teleports? They, they point to me, and that, that guy's got more than one. Pfft, yeah, that guy there. That's who they're talking about me at most of the time.
เขาบอกว่าอย่าท้าผมนะ ผมมี teleport มากกว่าหนึ่งอีกนะ เออ ขอแตะหน่อยได้ไหม กดอะไรไม่ได้เลยอะกดได้แต่เดินกับ เออ เกมอะไรวะเนี่ย โคตรอินดี้เลยวะ
You know, we could do this for days. I've got, I got, I got a ton of teleport left.
ทำแบบนี้ได้ทั้งวันน่ะ
So just you know, keep going, or don't, or you don't.
<laughs> โอเค
You know what? <laughs> Just it's a waste of your time. Might as well just stop doing it.
มันเสียเวลา มากเลยนะ <laughs> มันบอกว่ามันทำอย่างนี้ได้ทั้งวันน่ะ มันจะเสียเวลาเรามากเลย ผมเดินตรงๆอย่างเดียวละ
So you read my bluff. Huh. What, what gave it away?
อืม
Any, anyway, I'm serious.
เฮ้ย จริงจังนะเว้ย
I don't want to use my trump card.
ไม่อยากจะใช้ เฮ้ย มันไม่วาร์ปแล้วอ่ะ
<sighs> You asked for it.
เออ มึงต้องการแบบนี้เองนะ
You really thought you could push that button, didn't you? This is what you deserve. You won't be able to reach the button now that you're so tiny.
มันกวนตีนอ่ะ มันบอกว่าเราไม่มีทางไปกดปุ่มข้างบนได้หรอก โอ้โห แล้วแบบเป็นทางเดินอย่างยาว ทำไมกูจะกด กูมีความพยายาม
Really?
จริงปะเนี่ย
You're really gonna try to go up these unstable emergency stairs just to push that button?
จะเดินขึ้น ขึ้นบันไดนี้เพื่อไปกดปุ่มเนี่ยนะ
Yeah.
เออ
Well, that does it for my bag of tricks to stop you. Um, actually, okay, you know what?
เอาอะไรมาหยุดดีอะ
Uh, we started this whole relationship wrong.
เราเริ่มกันแบบผิดๆอ่ะ
It wasn't you, it wasn't me. It just, it just didn't work out to start off.
ไม่ใช่ ผมไม่ใช่คุณไม่ใช่ ผมเออ
So
มันแบบ
maybe you could give me up to like three chances to try and convince you just to let go of the whole button pressing idea, you know?
ให้ผมได้ลองแบบคอนวินคุณหน่อยได้ไหม
And, and I will then give you something way better in return.
เดี๋ยวผมให้อะไรตอบแทนคุณแล้วกัน ถ้าเผื่อไม่กดปุ่ม กูมาขนาดนี้แล้วเพื่อน
Come on in.
เข้าไป เอ้ย มันเชื้อเชิญเราอะ The fuck เหมือนมาเที่ยวแบบพิพิธภัณฑ์สวนสนุก
You clearly want to press buttons.
อยากจะกดปุ่ม
And I don't want to get in the way of that.
จริงๆ
You know, I don't want to withhold that pleasure from you.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทำไมมืดอะ
So I created this specially for you.
ผมสร้างอันนี้เพื่อคุณเลย อะไรวะเนี่ย
Go on, press it.
ไป กดปุ่มเลย
<laughs> Every time you press this button, you will gain a dollar directly to your bank account.
มันบอกทุกครั้งที่เรากดปุ่มจะมี
Go ahead, take as many as you want.
เงินเข้า บัญชีเรา
This is probably the best button in the entire world.
เป็นปุ่มที่ดีที่สุดในโลก
Don't you agree?
เลยใช่ไหม
Who needs that other useless button? When you can stay here and push until you're a millionaire.
กด
Press it forever.
กดไปจนกว่าจะเป็นเอ้ย มีโทรศัพท์
Oh, uh, I'm sorry. Just, just a moment. Yes, it's me.
เออ ว่าไง
No.
กดไปจนกว่าจะเป็น millionaire เลย
What? Let's just check to make sure. Okay, thank, thank you for letting me know. So let me just, let me just put this up here. Okay.
อะไรวะ
Uh, you know what? Um,
เอ้ย
I think there was some, some kind of mix-up, and it appears that the money you get is coming right out of my bank account. So why don't we just call it, call it here?
ทำไมบัญชี
You're satisfied with what you got, right?
บัญชี เงินมันลดลงวะ
You got enough.
เหมือนพอเรากดแล้วเงินมัน ลดลง
Oh, okay, okay. Uh, I'll open the door for you, so let, let's just move on out of this room.
อ๋อ บัญชีเงินคนสร้างมันลด ลง
What, what are you doing? Wasn't, weren't you the one that was like, hey, let's go to the big red button? Wasn't that your idea?
เอาเงินมึงมา
I see where this is going. You know what? And I honestly, I don't like it.
<laughs> เหลือสามร้อยเหลือสามร้อยเหรียญ โอเค ยอมละ มันบอกให้เราขึ้นไปกดปุ่มเลย
You know, I really appreciate your ability just to let go of your greed.
อืม
And you know, you can now move on to making me miserable in other ways.
ไม่โลภดีนี่ เออ ขึ้นไปกดปุ่มเลย
Okay, so let me just let me just float this idea past you, okay? I think I know what went wrong. A button that gives you my money, it's not very satisfying, you know?
อ๋อ ปุ่มนั้นมันทำให้เราได้เงินมัน
You're the kind of person
มานะเมื่อกี้
that wants, like, value for their money. You want to gain something. You want a game. If only you'd get to experience something like that, and you'd be satisfied.
มันบอกว่ามันแบบรู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากที่เราแบบได้ให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับมันในการสร้างเกม อุ๊ย
This is what you've been waiting for, wasn't it? Now you get to play a game I made for you by pressing a button.
อะไร วะเนี่ย เล่นเกมเลย ทำเกมนี้มาให้คุณแล้ว
So go ahead, try and beat that space thingy. Oh, you missed.
อ๋อ ต้องรอมันมาแล้วก็กดยิงเหรอ เกมอะไรวะเนี่ย <laughs> กูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย
You did it! Do you know what's up next?
ยิงได้แล้ว
Another level.
มีเลเวลอีกเลเวลหนึ่ง
You know, observing you play, I can really see that creating a game for you was the right call.
เออ มัน
Look how happy you are.
มันบอกว่าสร้างเกมแบบนี้ขึ้นมาให้นายเล่นน่ะดูมีความสุขมากเลยนะ
Amazing, just amazing. Here's the next one.
กูมีความสุขมากอะวะเนี่ย <laughs> นี่คือกูมีความสุขอะ
Come on, you can do it.
มาน่ะ
I believe in you.
ทำได้อยู่แล้ว ทำได้ห่าอะไรมันห่าง
Seems like you're stuck.
เออ มันห่างกันขนาดนั้นน่ะ มันจะยิงได้ไง
With how obsessed you are with games, I thought you'd at least be good at the thing.
อะ คิดว่าจะเก่งกว่านี้สิ
It's really
แย่วะ
painful to watch how All right,
มันด่าเราอะแล้วเราจะ ยิงได้ไงวะ
All right, open the door. Don't torture yourself with something that is clearly beyond your ability to do.
ไปดีกว่าเล่นอะไรของมึงวะเนี่ย มันคือเกมอะไรวะทุกคน
Not quitting yet, huh? Seems like
ยังไม่ยอมแพ้อีกเหรอ
you wasn't enough to satisfy your obsession. In the meantime, I
สร้างเกมให้เล่นยังไม่
guess it's
ตอบความสนองอีกใช่ไหมเนี่ย
up to me. What can I make for you that is both fast enough and interesting enough to like convince you of letting this whole journey go?
อืม มันคืออะไรวะ งงชิบเป่ง ชั้นบนนี่แหละ แบบเป็น another level
Final try. This time,
โอเครอบ สุดท้าย
with the button of secrets.
ปุ่มแห่งความลับ
Ooh. This button will reveal all the secrets hidden in the universe.
ปุ่มนี้ซ่อนความลับทุกอย่าง
You wouldn't imagine what I had to sacrifice in order to put my hands on it, you know?
ไว้ใน universe นี้เลย
But, but now, it's yours. Give it a push.
ไหนวะ The creator wait his bed up
I create a button full of all the secrets of the universe.
until he was
All the secrets. And the first one <laughs> is something about me.
สะอึก
Let's move on from that.
เขาบอกว่าคนสร้างเนี่ย เอ่อ ฉี่แตกตั้งแต่แบบหกปีหกขวบ คนสร้าง
You know, she was quite a charmer. And wait, wait, wait. I don't have to explain myself to you. And why is this about me again? Uh, th- this thing is, this thing is broken.
แฟนคน แรกของคนสร้างเนี่ย เป็นนักเขียนการ์ตูนที่แบบวาดเป็นกระต่ายอะไรประมาณนั้น People will enjoy the thing I make for them.
Well, uh, this, this could really be about anyone.
เขารู้สึกว่ารู้สึกกลัวถ้าแบบว่าจะทำเกมออกมาแบบไม่ทำให้ทุกคน enjoy อะไรประมาณนั้น ทำอะไรยิ่ง
Yeah, that's unbelievably vague.
มันโกหกนะครับผม I'm the creator and I am
Okay, fine, fine.
แก
Laugh at me if you want, but I didn't ask you to come here, and all I've been trying to do this whole time is to protect us from that hellish red button.
all what people will think about my creation.
But sure,
เขาบอกว่า เขา
you know what? Laugh. Let's see if you'll laugh when I press the button and reveal one of your secrets.
เขาอะ กลัวว่าคน อุ๊ย อะไรอ่ะ มันให้เราเลือกด้วย Don't think I will make fun I quick thing I'm happy with this. <laughs> I don't really fair. ฉันทำอะไรแบบแย่ๆแล้วก็ฉันก็เสียใจ
I, I, I didn't know. I'm sorry.
ไม่รู้อ่ะ ฉัน ไม่รู้ฉันขอโทษ
You know, that, that was mean of me. I'm
มัน แย่สำหรับฉันมาก
just a bit frustrated and stressed, you know?
เลย
But you have your problems uh, to deal with as well. And for what it's worth, I hope it will get better for you.
หวังว่ามันจะดีขึ้น นะ
Anyway, you know what? I'm sorry again.
ขอโทษแล้วกัน
Here, I'll, I'll get rid of this button. It won't hurt us anymore.
มันจะไม่ทำให้เราแย่อีกต่อไปแล้ว
Let's start fresh. Maybe as friends this time.
You know, the door to proceed to the top of the button, it's open. I won't stop you again. But, but
ฉันจะไม่หยุดนาย แล้ว
that I'm fully against it. And you might not like what you'll find.
โอเค มันบอกว่าไปกดปุ่มอ่ะอาจจะไม่สิ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใฝ่ฝันไว้นะ แต่ก็แบบเออ ไม่ขัดแล้ว มีอะไรอยู่ข้างบนวะ โอ้โห เสียง ไม่เห็นขาตัวเองเลยอุ้ย What the fuck
You know, I'm, I'm not sure that we will see each other for a long time.
อืม เราคงไม่ได้เจอกันอีกอะนะ
Maybe forever.
อาจจะตลอดไป อ้าว ทางตันนี่หว่า แล้วจะกดยังไง คนคิดเขาก็เก่ง นะ
Last chance not to press it.
โอกาสสุดท้ายนะ ไม่ต้องกดมันนะ กด
Alert. Alert. A potential buyer has been spotted.
Alert.
Initiating call to action protocol number nineteen.
Oh, I hate that thing. Hey, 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 don't look at me.
ฉันเกลียดสิ่งนี้มาก
I told you not to press it.
Follow the game. Wishlist on Steam. Follow the game. Wishlist on Steam. Follow the game.
Stop saying that.
Wishlist on Steam. Follow the game.
No, no, no,
Wishlist on Steam.
no, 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 no. Why is this happening?
Follow the game.
I don't think that I...
Wishlist on Steam.
No!
Follow the game. Wishlist on Steam.
เหมือนแบบมันบอ กว่า
Follow the game.
Just
ให้เราไปซื้อเกมใน Steam
Wishlist on Steam. Follow the game.
All it means
โอเค
is that you actually need to do this.
คุณอยากทำอย่างนี้เองนะ
Follow the game.
You just need to work on the game,
Follow the game.
and it will be fine.
Follow the game.
It will be fine.
มันมันไม่เป็นไร มันไม่เป็นไร
Will be fine.
Follow the game.
กระโดดลงไปได้ปะ
Sorry, I,
Follow the game.
I have to go.
ขอโทษทีผมต้อง ไปแล้ว
Just remember,
จำไว้นะ
don't have to do anything you don't want to.
อย่าทำอะไรที่คุณไม่อยากทำ
<laughs> But I guess you already knew that, <laughs> since you haven't listened to me even once.
<laughs> แต่คุณก็คงทำแหละ คุณไม่ฟังผมเลยตั้งแต่แรก
I hope you will remember me.
หวังว่าจะจำผมได้นะ จบแล้ว เหมือนมันเป็นปุ่มที่แบบว่าถ้ากดไปแล้วอ่ะ เออ เราต้องไป wishlist ใน Steam เนาะ แล้วเดี๋ยวเกมเขายังสร้างไม่เสร็จ What the fuck ก็คือจบแล้ว กด quit ก็คือ quit ออกเลย <laughs> โอเค เป็นสิบนาทีที่ผมรู้สึกแบบเสียเวลามาก <laughs> แต่มันก็ทำให้เราแบบจำเกมเกมนี้ได้เนาะ ก็นั่นแหละฮะ เป็น demo ของอ่า Not Buy This Game เนาะ ก็เป็นเกมอินดี้นะครับผมที่ผู้พัฒนาเขาก็มีแบบว่า เขาเรียกว่าไง ความคิดเนาะทำให้แบบเราติดเกมเขาได้ เหมือนแบบเราจำเขาได้เลยว่าเกมเนี้ยแม้เป็นเกมที่สร้างไม่เสร็จใช่ป่ะ แต่เขาก็เหมือนแบบ เออทำให้เราแบบจำเขาได้ แล้วก็แบบรอวันที่จะปล่อยเกมออกมาอะไรประมาณนั้นนะผม เออ ก็เป็นไอเดียที่ดีเนาะในการทำเกมแบบนี้นะครับผม โอ้โห แต่เล่นไปแล้วรู้สึกแบบอะไรวะเนี่ย โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากคลิปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผม เดี๋ยวคอนเทนต์ใหม่ๆ ตามออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะผม กดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปนะผม โอเค วันนี้ผมไปก่อนแล้วผม บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ เกมอะไรวะ